สวัสดีครับเพื่อนๆ ช่อง Long Spoil จะมาสปอยหนังจีนเรื่อง ANACODA 2024 ป่าดงดิบในประเทศไทย ในพื้นที่ว่างที่นั่นมีงูเต็มไปหมด สายพันธุ์ที่น่ากลัวที่สุด คิมสัน ANACODA มันเป็นปีศาจที่กินคนมาแล้วทั่วโลก มันเป็นงูเหลือมที่ใหญ่ที่สุดและดุร้ายที่สุดในโลก ที่คุณจะไปอันตรายอยู่แล้ว พวกคุณจะไปที่นั่นทำไม ก่อนเดินทางที่แสนยากลำบากอย่าลืมส่วนแบ่ง 70-30 แต่ว่าฉันขอ 50-50 พวกแกต้องการเท่าไหร่ได้เลย <laughs> ที่แห่งนี้นอกจากไม่มีใครอยากจะมา เงินที่พวกคุณจ้างผมพามา มันมาได้อย่างเดียว ถ้าคุณอยากกลับพร้อมกับผม มันไม่ใช่ราคานี้ เอาเงินไป แค่นี้พอไหม พอครับพอ เก็ดนักไอ้พวกโลภมาก ราคาเดิมก็ได้ครับพี่ 70-30 ดี ให้มันพูดง่ายๆอย่างนี้หน่อย ซึ่ง3คนนี้เป็นพวกลับลอบจับงูไปขายมีหัวหน้าชื่อเจฟ ดูเหมือนพวกเขาใกล้จะมาถึงรังของงู ลูกพี่กลิ่นแบบนี้มันงูตัวเมีย ANACODA ตัวผู้ได้ดมกลิ่นอาจจะคลั่งไคล้ได้ ANACODA ตัวเมียที่โตเต็มวัยอาจจะผสมพันธุ์ได้ เจฟเดินทางจนมาถึงเทวรูปงูหกเสียน ดูจากสภาพแล้วอายุอานามอาจจะเป็นพันพันปี แถมยังมีหนังงูยักษ์พึ่งรอบคาบแสดงว่าเข้ามาถูกที่ แล้วลูกน้องคนหนึ่งเหยียบพื้นไม้จนหัก พอเอาแผ่นไม้ออกก็เจองูเยอะแยะเต็มไปหมด พวกเขาช่วยกันจับใส่กระสอบมันเป็นของเล่น ไม่กลัวมันกัดเลย พอได้เต็มกระสอบก็ขนไปที่เรือ ขณะนั้นฝนก็ตกลงมาอย่างปล่อยๆ และแล้วชายคนนี้ก็ต้องช็อกจนตาค้าง เมื่อเขาเห็นศพที่เจฟฆ่ายืนตระหง่าบนน้ำทั้งๆที่ไม่มีหัว เพียงพริบตางูหลามยักษ์ก็มาประชิดตัว แล้วก็รัดลำตัวจนกระดูกแตก หลังจากนั้นก็เตรียมกลืนเหยื่อ ลูกน้องอีกคนก็เจองูหลามยักษ์เลื้อยผ่านหน้า แล้วขย้อนเหยื่อที่เพิ่งกลืนออกมา หลังจากนั้นก็ฉกชายคนนี้ขึ้นบนต้นไม้ตะโกนร้องให้เชฟช่วย แต่เชฟก็ไม่ยอมช่วยแล้วพูดว่าฟังเสียงกระดูกของแกแต่ขนาดนี้แล้วคงรอดยากนะที่เชฟกำลังจะยิงงูหลามยักษ์สัตว์เล็กสัตว์น้อยก็พากันแตกตื่น ขนาดหลามยักษ์ก็ยังเลื้อยหนี เพราะมันเป็นการมาของคิมสัน ANACODA ตัดภาพมาที่คณะละครสัตว์แห่งมาเลเซียกำลังจะเจ๊ง คนดูโวยวายบอกว่าในโปสเตอร์มีแสดงว่าวิวด้วย แต่พอรอดูจนจบกลับไม่มีซะงั้น คนดูก็เลยโวยวายจะขอตังคืน นางเอกกงหลานก็เลยยอมถอดซะให้มันจบเรื่อง พอใจหรือยัง แต่คนดูก็ยังไม่หยุดทำรุ่มร่ำขอจับหน้าอกจึงถูกงูหลามที่เลี้ยงเอาไว้ชื่อจิมมี่มาช่วยเอาไว้ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจึงทำให้เจ้าของละครสัตว์โกรธมากจึงจะไม่ยอมจ่ายค่าจ้าง และบอกว่าจะเลิกทำแล้ว และแล้วก็มีชายคนหนึ่งโผล่มามีนามว่าบาเหลียน เป็นอดีตหัวหน้าคณะละครสัตว์ลาออกไป2 ปีแล้ว เพื่อไปเชียงโชคที่ประเทศไทย เขามาพร้อมกับเงินจำนวนมากเพื่อเทคโอเวอร์กับหัวหน้าคณะละครสัตว์ เขายื่นข้อเสนอว่าจะให้ทุกคนอยู่ดีกินดี จะพาเราไปอเมริกาเหรอ อเมริกาคือจุดหมายปลายทาง เราต้องไปเริ่มต้นที่ประเทศไทยก่อน ฉันเชื่อใจคุณนะ ไม่มีปัญหา <laughs> ตัดภาพมาที่เรือทุกคนก็มาตามนัดยกเว้นกงหลานเธอยังตัดสินใจว่าจะเอายังไงกับชีวิตเพราะยังอยากมีอิสรภาพมากกว่านี้แต่เนื่องด้วยเธออยู่ละครสัตว์มาตั้งแต่เด็กจะไปทำอาชีพอะไรที่มันถนัดมากกว่านี้ก็คงเป็นไปไม่ได้สุดท้ายเธอก็กลับมาขึ้นเรือและชายคนนี้ก็เป็นคนขับเรือคนนี้คืออาจารย์ฉางเป็นสินแสในการนำทางสวัสดีค่ะกัปตันสวัสดีฉันสามารถพูดจีนได้คือว่าเราจะนั่งเรือไปอีกนานแค่ไหนก็เดินทางประมาณ3 วันก็ถึงประเทศไทยเว้นเสียแต่เราจะโชคร้ายหมายความว่ายังไงนะลุงไม่มีอะไรฉันก็พูดไปอย่างนั้นแหละ แล้วไปเรียนก็โทรไปรายงานลูกพี่ว่าทุกอย่างเรียบร้อยดีโทรไปโทรมาสัญญาณก็ขาดขาดให้หายยกโทรศัพท์หาคลื่นสัญญาณโทรศัพท์ก็เลยหล่นลงน้ำหลังจากนั้นกงหลานก็มาอาบน้ำโดยไม่รู้ว่าบาเลียนแอบดูอยู่ไอ้ยะทำไมรูปร่างดีอย่างเงี้ยหลังจากนั้นก็มีงูเล็กเลื้อยขึ้นมาตามขาโดยไม่รู้ตัวแล้วก็เข้าไปกัดทำให้บาเลียนร้องจากลุงขับเรือก็เข้ามาช่วยและพูดว่าคุณโชคดีที่งูไม่มีพิษไม่มีพิษเหรอดีนะไม่โดนจุดสำคัญหลังจากนั้นเจ้าบาเหลียงก็เลยกระทืบงูจนลงมาห้ามที่นี่มันไม่ใช่ที่ของคุณเป็นที่ของมันจะทำอะไรก็รู้ไว้สบ้องบาเหลียนเดินออกมาก็เจอสาวงามยืนอ่อยบาเหลียนคุณโดนกัดตรงไหนขอดูได้ไหมผมไม่เป็นอะไรงูไม่มีพิษ <laughs> ถ้าไม่เชื่อลองเช็คดูก็ได้เดี๋ยวเดี๋ยวหยุดก่อนคุณต้องสัญญาว่าจะให้ฉันเป็นหัวหน้าคณะไม่ต้องกังวลเดี๋ยวผมแต่งตั้งให้คุณเป็นหัวหน้าคณะทั้งสองกอดรัดฟัดเหวี่ยงกันแต่แล้วก็ต้องเจอผีกองก่อยยืนอยู่ข้างหลังปรากฏว่าเป็นหลานของอาฉางขึ้นเรือมาด้วยวันต่อมาเรือแล่นผ่านลำน้ำไปเรื่อยๆทุกคนก็สังเกตเห็นว่ามีเศษลังไม้ติดทางเอาไว้ก็เลยไปไม่ได้ถ้าจะไปทางอ้อมก็เสียเวลามากเราจะเสียเวลาไม่ได้แม้แต่วันเดียวคนขายรออยู่ทุกคนก็สงสัยว่ามันหมายความว่ายังไงฉันหมายถึงพวกนายทุนจะรอไม่ไหวฉันได้จัดสถานที่และเวทีเอาไว้แล้วบาเหลียนก็เลยสั่งให้ลูกน้องพายเรือไปที่เศษกล่องไม้เพื่อไปวางระเบิดไดนาไมต์เอาไว้โดยไม่รู้เลยว่าในรังไม้มีงูตัวเล็กน้อยใหญ่เป็นจำนวนมากเมื่อกดระเบิดงูก็กระจายไปทั่วตกลงมาใส่เรือเป็นจำนวนมากทุกคนต่างสติแตกหนีตายกันจ้าละวันงูก็ต่างซอนไซกันไปทั่วกงหลานตั้งสติได้ก็เลยเอาน้ำฉีดจนงูตกลงไปในน้ำจนหมดบาเหลียนโชคร้ายไปกว่าเพื่อนตกลงไปในน้ำบาเหลียนว่ายน้ำหนีงูทางมะพร้าวจนกระทั่งถึงฝั่งแต่ก็มาเจองูเห่าที่กำลังแผ่แม่เบี้ยงูเห่ากำลังจะฉกเขาแต่ก็มีชายคนหนึ่งมาช่วยเอาไว้ชายคนนี้ก็คือเจฟหัวหน้าแก๊งตอนต้นเรื่องเขายังไม่ตายฉันก็เจออุบัติเหตุเมื่อ 2-3 วันที่แล้วโชคดีที่ลังไม้เหล่านั้นช่วยชีวิตฉันได้แล้วจู่ๆต้าเจี้ยก็ล้มลงอย่างไม่รู้สาเหตุเหมือนจะมีอะไรสอนชัยเข้าไปในหูเจฟก็ใช้นิ้วมือแหย่เข้าไปในหูของต้าเจี้ยวพอดึงออกมาก็ปรากฏว่าเป็นงูตัวเล็กๆอยู่ในหูต้าเจี้ยวงูชนิดนี้มันชอบกินเลือดแล้วคุณรู้ได้ยังไง ในฐานะฉันเป็นนักสำรวจอยู่ในถิ่นทุรกันดารงูพวกนี้ฉันเคยเจอมาแล้วคุณรู้หรือไม่ว่าต่อไปจะเกิดอะไรขึ้นที่เขาบอกว่าเป็นนักสำรวจฉันคิดว่าเขาโกหกแล้วคุณเอาอะไรมาพูดก็งูที่กัดมือเขาเป็นงูพิษคุณรู้ไหมว่าคนเราจะถูกงูพิษกัดกี่ครั้งเขาจึงมีภูมิคุ้มกันแบบนี้ที่คุณมาหาผมเพื่อจะพูดเรื่องนี้ใช่ไหมคุณทำให้ผมผิดหวังจริงๆฉันก็แค่อยากจะเตือนก่อนจะให้ใครขึ้นเรือพอตกกลางคืนเจฟก็ไปจ้างลุงขับเรือให้เปลี่ยนเส้นทางไปที่พระพุทธรูปงูหกเสียน ฉันเพิ่มให้3 เท่าเอาพอพูดอีกคำจะโยนออกจากเรือแล้วเนาะพอถึงตอนเช้าลุงกับหมาของลุงก็หายไปอย่างลึกลับทุกคนก็ช่วยตามหาแต่ก็ไม่พบการหายไปของลุงครั้งนี้เจฟเป็นผู้น่าสงสัยมากที่สุดจริงๆแล้วลุงที่หายไปก็เป็นเพราะเจฟใช้ลุงเป็นเหยื่อล่องูยักษ์งูยักษ์ได้กลิ่นคาวเลือดกระจายฟุ้งอยู่ในน้ำก็เลยงับเหยื่องูยักษ์ดิ้นไปมาจนอุปกรณ์ตกปลาพังจึงทำให้เจฟตกลงไปในน้ำเจฟตกลงน้ำก็รีบตะเกียกตะกายขึ้นไปเรือเล็กงูยักษ์ก็ลากเรือของเจฟไปชนกับต้นไม้แล้วเจฟก็คว้าฉมวกที่จะแทงงูยักษ์งูยักษ์เลื้อยเข้ามาใกล้ๆเจฟจึงใช้ฉมวกแทงงูยักษ์คุ้มคลั่งก็เลยขึ้นมารัดทั้งคนทั้งเรือเอาไว้ซึ่งเรือก็ได้จมหายลงไปในน้ำซึ่งยังไงยังไงเจฟก็คงตายไปแน่ๆแต่สักพักเจฟก็ขึ้นเรือมาได้แบบงงๆปะโถมันหนีไปได้อีกแล้วทันใดนั้นอาจารย์ทางก็เผชิญหน้ากับงูยักษ์งูยักษ์ก็ขย้อนลงขับเรือออกมาเพื่อคล่องตัวในการล่าเจฟก็เผชิญหน้ากับงูยักษ์อย่างไม่เกรงกลัวแต่ก็เป็นเพราะพื้นที่แคบงูหลามยักษ์คล่องตัวกว่าก็เลยหลบให้งูยักษ์งูหลามยักษ์ตามหาทุกคนที่หลบซ่อนแล้วก็ไล่ฉกผู้คนไปทั่วจนทำให้น้ำมันหกจึงทำให้น้ำมันไหลนองกองเต็มพื้นน้ำมันโดนประกายไฟจนทำให้เรือระเบิดทุกคนก็ต่างกระโดดหนีตายลงไปในน้ำซึ่งงูของกงหลานที่ชื่อว่าจิมมี่ก็เลยหนีออกจากตะกร้าเหมือนกันกงหลานมาหาแต่ก็ไม่พบจึงตัดสินใจทิ้งงูเลี้ยงของตนแม้ว่าทุกคนจะขึ้นฝั่งมาได้แต่เรือก็โดนไฟไหม้จมหายไปในน้ำเรือมาจมหายพวกเขาก็ไม่รู้ว่าจะเอาตัวรอดได้ยังไงเจฟจึงเสนอไปว่าให้ไปที่เรือของเขาถึงอารีไปโดนผึ้งต่อยเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ถ้าเธอไม่ได้รับยาปฏิชีวนะเราจะต้องทิ้งเธอไว้ที่นี่ หมายความว่ายังไงฉันจะตายเหรอฉันมียาปฏิชีวนะอยู่ที่เรือทุกคนก็เลยจำเป็นจะต้องเดินทางไปกับเจฟเดินบุกป่าฝ่าดงไปจนถึงลำธารก็เลยพากันนั่งพักผ่อนล้างเนื้อล้างตัวเอลี่กำลังจะกินน้ำเจฟก็มาห้ามเอาไว้ก็เลยบอกให้ดูดีๆในน้ำมีแต่ปรสิตที่ออกมาจากตูดตั๊กแตนตำข้าวถ้าพวกคุณกินเข้าไปก็จะเหมือนตั๊กแตนตำข้าวเหล่านี้ลอยไปตามน้ำและก็จมลงไปในน้ำในที่สุดทุกคนเดินทางมาเหนื่อยก็เลยต้องนั่งพักโดยไม่รู้เลยว่างูยักษ์สะกดรอยตามมามันเลื้อยมาข้างหลังใจเปิงที่เป็นคนตัวเล็กมากกว่าเพื่อนจากนั้นก็ฉกแล้วลากขึ้นต้นไม้เจฟก็เลยเอาไม้แหลมแทงข้างหลังมันก็เลยปล่อยและเป็นอีกครั้งที่เจฟช่วยชีวิตพวกเขาเอาไว้ ทุกคนในกลุ่มก็เลยต่างเชื่อฟังคำสั่งของเขาและในวันนี้ทุกคนต้องหาที่พักก่อนที่จะค่ำก็เลยเข้าไปอยู่ในถ้ำที่อยู่ใกล้ๆเจฟก็อาสาที่จะเป็นยามให้แล้วคิดถึงตอนที่เผชิญหน้ากับงูหลามยักษ์ตอนต้นเรื่องงูวิ่งเข้าหาเจฟก็รีบไปหลบในโลงศพแล้วโลงก็ถลายลงสู่แม่น้ำเจฟก็เลยรอดส่วนบาเลียนก็จะมาขอร่วมแจมกับเจฟด้วยหลอมตอคอยเป็นงูหลามที่ราคาแพงที่สุดในโลกยิ่งรอยด่างมีจุดสีแดงเป็นงูตัวเดียวที่มีอยู่ในโลกถ้าเราจับได้เราจะรวยมหาศาลเจคอบเราขอร่วมด้วยงูตัวนี้มันไม่ธรรมดามันเป็นห่วงโซ่อาหารของพืชป่าแห่งนี้มันจะไม่ละเว้นแม้จะเป็นพวกของมันด้วยซ้ำฟังมาขนาดนี้แล้วคุณยังจะกล้าอีกเหรอเจ็ดถ้าพูดถึงความโหดร้ายบางทีฉันอาจจะมีบางอย่างเหมือนกับ ANACODA ตัวนี้จริงๆแล้วคนเหล่านี้เป็นสินค้าของฉันฉันเอาคนเหล่านี้ไปขายให้กับมาเฟียคนไทยขณะที่ทุกคนนอนพักงูหลามยักษ์ทั้งใหญ่ทั้งน่ากลัวเลื้อยมารัดทุกคนเอาไว้ขณะที่งูหลามยักษ์ยังงาบลุงชาญลุงชาญก็สะดุ้งตื่นขึ้นมานี่ก็แสดงว่าเป็นความฝันของลุงชาญแค่นั้นลุงชาญกวาดสายตาไปรอบๆก็หาหลานชายแกไม่พบลุงชาญก็เลยเดินตามหาหลานแล้วก็เจอหลานชายลงไปแช่ในน้ำลุงชาญดึงหลานชายขึ้นมาก็โดนหลานชายกัดที่แขนก็เป็นเพราะหลานชายไปกินน้ำที่มีไข่ตั๊กแตนตำข้าวเข้าปรสิตก็เลยบังคับหลานชายให้ลงไปแช่น้ำลุงชาญเหลือบไปเห็นงูใหญ่ยักษ์ก็เลยเรียกหลานชายขึ้นไปบนน้ำหลานชายไม่ยอมขึ้นก็เลยโดนงูหลามยักษ์คาบกินต่อหน้าต่อตาลุงชาญวันต่อมาเจ๊บอกว่าเรือของเขาอยู่ไม่ไกลจากที่นี่แล้วแต่ต้องเดินลุยลำน้ำนี้ไปเดินตามน้ำมันอันตรายมากนะถ้าเดินอ้อมไปต้องใช้เวลา2 วันมันขึ้นอยู่กับที่พวกคุณจะเลือก ในที่สุดพวกเขาก็เลือกที่จะเดินตามน้ำไปขณะที่ลุยน้ำไปนั้นทุกคนก็สัมผัสได้เหมือนมีอะไรบางอย่างเลื้อยรอบๆตัวเขาพวกเขาก็เลยยืนนิ่งๆให้มันเลื้อยผ่านไปลุงชาญที่หลังท้ายก็ได้แต่สวดมนต์ภาวนาอย่าให้เป็นเขาและแล้วงูหลามยักษ์ก็ค่อยๆเลื้อยขึ้นมาแล้วพุ่งฉกรัดลุงกงหลานก็เข้าไปช่วยใช้ไม้ปลายแหลมแทงไปที่หัวงูคุณได้ยินเสียงกระดูกแตกไหมมันช่างโหดร้ายมากมันทำกับเราเหมือนเราเป็นอาหารของมันคนก็ทำอะไรไม่ได้มากจำเป็นต้องปล่อยให้ลุงเป็นอาหารของงูยักษ์ในที่สุดพวกเขาก็เดินทางมาถึงเรือของเจฟที่เรือของเจฟมีอุปกรณ์จับงูทุกอย่างพร้อมให้เรียบร้อยเจฟก็ได้ทำตามที่ว่าเอาไว้โดยยอมเซรุ่มป้องกันพิษผึ้งให้กับอารี่แต่ก็มีข้อแม้ว่าถ้าอยากขึ้นเรือต้องช่วยกันจับคิมสัน ANACODA ให้ได้แล้วเจฟก็ใช้ปืนบังคับทุกคนให้เป็นเหยื่อล่อโดยมีบาเลียนเป็นผู้ช่วยโดยจับคนตัวเล็กกับตัวใหญ่เป็นเหยื่อล่อก่อนนอกนั้นก็จะเป็นคิวสาวๆอารี่พยายามจะเอาตัวเองรอดก็เลยจะเอาเรือนร่างแลกกับการที่มีชีวิตรอดเจฟใจอ่อนก็เลยตัดเชือกที่แขนที่ขาออกฉันอยากรู้ว่างูมีประโยชน์อะไรทำไมพวกคุณถึงชอบงูนะอารี่ก็ลูบร่างกายของเจฟลงไปเรื่อยๆเมื่อเจฟเผลอก็เลยแย่งปืนออกมาแต่ทว่าอารี่ก็ยิงปืนไม่เป็นไม่รู้มันใช้ยังไง เจฟจึงแย่งปืนออกมาและพูดว่าจงจำไว้ก่อนจะยิงต้องปลด safety ก่อน เจฟกำลังจะยิงอารี่แต่โดนขวดปากฉลามแทงข้างหลัง ทั้งสองสาวก็ช่วยกันแย่งปืนจากเจฟทันใดนั้นงูหลามยักษ์ก็เลื้อยเข้ามาหาเหยื่อล่อบาเลียนก็ได้วางกับดักตาข่ายเอาไว้เตรียมจะดึง แต่ว่างูหลามยักษ์มันไม่ได้มีแค่ตัวเดียว งูหลามยักษ์อีกตัวมันอยู่ที่บนหัวของบาเหลียน บาเหลียนจึงถูกงูยักษ์ลากไปกินบนต้นไม้ ตาข่ายก็เลยตกมาครอบทั้งสองคน งูหลามยักษ์เห็นว่าเป็นกับดักก็เลยเลื้อยหนี ตัดภาพมาที่กงหลานกับอารี่ช่วยกันแย่งปืนจากเชฟ แต่ปรากฏว่าปืนลั่นไปโดนอารี่ เจฟก็จะตามยิงซ้ำอารี่ กงหลานเห็นไม้พอดีก็เลยฟาดหัวเจฟ แล้วก็ไปช่วยสองพี่น้องแกะตาข่ายเพื่อจะหนี เจฟฟื้นขึ้นมาก็เตรียมที่จะยิงทั้งสี่คนโดยไม่รู้ว่ามีงูหลามยักษ์อยู่บนหัว งูหลามยักษ์ก็เลยกระชากเจฟหายเข้าไปในป่า ซึ่งตอนนี้อารี่ก็ถูกยิงบาดเจ็บสาหัสเธอทนบาดพิษไม่ไหวก็เลยจากไปอย่างสงบ ตอนนี้ก็คงเหลือรอด3คนสินะ แต่ว่าตาเจียก็ถูกปืนยาสลบยิงไปที่ข้างหลัง ปรากฏว่าคนที่ยิงก็คือเจฟ เจฟยังไม่ตาย ไอ้นี่มันหนังเหนียวจริงๆ เจฟจึงจับทั้ง3คนเป็นเหยื่อล่อ แล้วขึงลวดสลิงไปทั่ว แล้วงูหลามยักษ์ก็เลื้อยมาตั้งหลายตัว แต่อยู่ดีๆ งูหลามยักษ์ก็เลื้อยหนี นั่นก็เป็นเพราะคิมสัน ANACODA มาปรากฏตัวแล้ว มันคืองูตัวยักษ์ใหญ่ดุร้ายมาก มันตวัดรัดทั้งสามเอาไว้ เจฟรอเวลานี้พร้อมกับตาข่ายที่จะจับมัน เจฟยกตาข่ายพร้อมกับคนและงู จะมีด้วยหรือแรงมนุษย์คนเดียวจะสู้กับคิมสัน ANACODA ได้ คิมสัน ANACODA วิ่งฉกตวัดรัดตัวของเจฟ เสียงกระดูกแตกละเอียดไปทั้งร่าง แล้วอ้าปากกว้างกลืนกินเชฟไปทั้งตัว คนที่อยู่รอดก็ช่วยกันปลดตาข่ายก่อนที่ ANACODA จะมา วิ่งหนีให้ไกลที่สุดแต่ก็ไม่ทันซะแล้วคิมสัน ANACODA วิ่งไล่งับคนที่เหลือรอด มันขย้ำเจฟออกมาเพื่อความคล่องตัวในการล่ากงหลานวิ่งหนีไปแล้วก็มาสะดุดลวดจนล้ม ขณะที่พวกกงหลานกำลังจะแย่จิมมี่งูเลี้ยงก็โผล่มาขัดขวาง เพื่อซื้อเวลาให้พวกกงหลานหนีไป งูเล็กเลยจะสู้งูใหญ่ก็เลยโดนกลืนกินไปตามระเบียบ ตาเจียใช้จังหวะนี้หยิบท่อนไม้มาแทงปาก ANACODA ยักษ์ ส่วนบาเหลียนก็แทงไปที่ตา ANACODA สะบัดนิดเดียวไม้ก็หลุดไปหมดแล้ว หลังจากนั้นพวกเขาก็พากันหนีจนสุดชีวิต จนในที่สุด ANACODA ยักษ์ก็อ้าปากกว้างเพื่อจะงับเหยื่อ โดยไม่รู้เลยว่าข้างหน้ามีลวดสลิงที่เจฟขึงเอาไว้ นี่ก็คือจุดจบของ ANACODA ยักษ์โดนลวดสลิงบาดปากหัวขาดไป2ท่อน หลังจากกำจัดคิมสัน ANACODA ได้ พวกเขาก็อาศัยเรือของเจฟร่อนเรือหนีกลับบ้าน และแล้วหนังก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ